Hi สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันที่ไหนนะคะคุณแม่
เกาะไผ่ค่ะ
เกาะไผ่
เกาะไผ่เกาะไผ่
เกาะไผ่
ฮะ
เกาะไผ่
เกาะเฮา
<laughs>
เกาะเฮาเกาะเฮา
นี่เป็นเกาะที่หนึ่งนะคะที่ทางทัวร์ได้พาเรามานะคะ เกาะไผ่ ไหนว่าไผ่
ไผ่เขาบอกว่าชาวบ้านเขาตัดไปทำอย่างอื่นหมดแล้ว
ไผ่ไม่มีแล้วนะคะ
เป็นต้นสนนะ
อ้าว
ต้นสนนะคะท่านผู้ชม
งาม สวยไม่ไหวแผ่วแปวแปว
ตายงามมาก
ใช่อยากใส่ชุดแบบนั้นบ้าง
นะ
อยากใส่ชุดแบบนั้นบ้างต้องขออนุญาตสามีก่อน นี่สามีให้ใส่ชุดว่ายน้ำนะ คอเต่าแขนยาวตะตุ่ม วันนี้เราสองคนมาในธีมอะไรคะมาม
จ้าฮะ
อุ้ยแม่ตรงนั้นสวย
อ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ทีมหนอนสาคูค่ะท่านผู้ชม
<laughs>
หนอนสาคู อันนี้ยังไม่เห็นหนอนจริงนะคะ ถ้าถอดออกเนี่ยหนอนเลยค่ะ
ป้องๆเลยค่ะ
ไม่หนอนก็ปลาพยูนละอะ
ใจร้าย
ไม่หนอนก็ปลาพยูนละท่านผู้ชมจริงๆจริง
วันนี้ทริปเรามีอยู่คนอยู่บนเรือทั้งหมด 14 คนใช่ป่ะ
ฮะ
นับข้างหลังนะ
ข้างหน้าไม่ได้นับ
นับข้างหน้าสนุกมากเป็นสาว
ข้างหน้านี่หัวเถิกกันเป็นทีแถวนะคะท่านผู้ชมหัวเถิกหัวเถยหมดแล้ว